สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะวันนี้พี่ตุ๊กจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูเจริญอาหารนะคะเมนูนี้รับรองทานข้าวได้เยอะแน่ๆเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่ตุ๊กจะพาเพื่อนๆมาทำหลนเต้าเจี้ยวหมูสับแบบง่ายๆเลยนะคะ ค่ะขั้นตอนก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะเพื่อนๆก่อนที่เราจะทานหลนเต้าเจี้ยวหมูสับนะคะพี่ตุ๊กก็จะเพื่อนๆไปดูวัตถุดิบเครื่องปรุงและวิธีทำหลนเต้าเจี้ยวของเราเลยค่ะ ค่ะมาดูวัตถุดิบอันดับแรกกันเลยค่ะทุกคนวัตถุดิบอันดับแรกวันนี้เราใช้กะทินะคะ หนึ่งกล่องค่ะแต่เราจะแบ่งใช้แค่ครึ่งกล่องนะคะ กะทิใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะหมูสับสามร้อยกรัมค่ะ เต้าเจี้ยวหนึ่งถ้วยค่ะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะหอมแดงซอยหนึ่งถ้วยเช่นกันค่ะ ตะไคร้ซอยหนึ่งถ้วยค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงสามเม็ดก็หั่นซอยไว้เลยค่ะ ชี้ฟ้าเขียวก็สามเม็ดค่ะ ก็ซอยไว้เหมือนกันค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลปี๊บนะคะน้ำตาลปี๊บก็หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ น้ำมะขามเปียกสองช้อนโต๊ะค่ะ ใบมะกรูดซอยเล็กน้อยค่ะ ผงนัวหนึ่งช้อนชาค่ะ ไข่ไก่หนึ่งฟอง ใครชอบทานไข่ก็เพิ่มจำนวนไข่ได้นะคะมาค่ะเรามาลงมือ โขลกเต้าเจี้ยวกันเลยค่ะตำเจ้าเต้าเจี้ยวกันเลยค่ะ ตำพอหยาบๆนะคะไม่ต้องตำให้ละเอียดมากค่ะหรือว่าใครที่ชอบทานแบบละเอียดก็นำไปปั่นให้ละเอียดได้นะคะในส่วนของพี่ตุ๊กนี่พี่ตุ๊กจะโขลกพอบุบๆหยาบๆค่ะเพื่อนๆ ค่ะได้ที่แล้วพี่ตุ๊กก็ตักใส่ถ้วยเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะกะทิพี่ตุ๊กก็แบ่งมาครึ่งกล่องนะคะ เรามาลงมือทำเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็ตั้งกระทะเลยนะคะ ไฟอ่อนนะคะเปิดแก๊สไฟอ่อนๆค่ะไม่ต้องแรงมากค่ะแล้วก็ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นพี่ตุ๊กก็ใส่เต้าเจี้ยวลงไป เคี่ยวกับกะทิก่อนนะคะ ให้ให้เต้าเจี้ยวเขาแตกตัวออกค่ะ ไม่จับกันเป็นก้อน เพื่อนๆจะใส่หมูสับก่อนก็ได้นะคะ คนๆเต้าเจี้ยวให้ละลายค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่หมูบดหรือหมูสับลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากับกะทิให้หมูสุกค่ะ คนไปเรื่อยๆให้เขาแตกตัวนะคะ ค่ะ พี่ตุ๊กก็จะเติมน้ำเข้าไปครึ่งถ้วยนะคะ ตั้งพักไว้ให้เดือดสักครู่ค่ะ แล้วก็มาใส่หอมแดงซอยลงไปเลยค่ะ ใส่ตะไคร้ซอยค่ะ ใส่เครื่องที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดนะคะเพื่อนๆ พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ พริกชี้ฟ้าเขียวค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ ใส่ผงนัวค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ ลองกะปริมาณดูนะคะ ถ้ามะขามเปรี้ยวมากเราก็ลดจำนวนน้ำมะขามลงไปได้ค่ะ แล้วก็คนน้ำตาลปี๊บให้ละลายค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ค่ะ ทุกอย่างได้ที่แล้วขั้นตอนต่อมาเราก็มาใส่ไข่นะคะ ตีไข่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้ไข่ไม่เกาะกันเป็นก้อนค่ะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดซอยค่ะ ในขั้นตอนนี้พี่ตุ๊กชิมแล้วนะคะ รสชาติพอดีค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆจะสังเกตว่าพี่ตุ๊กไม่ใส่น้ำปลานะคะ เนื่องจากเต้าเจี้ยวเขามีความเค็มอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆ หลนเต้าเจี้ยวเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ เราก็ปิดแก๊สเลยค่ะทุกคน เราก็มาเตรียมตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ หลนเต้าเจี้ยวหมูสับแบบบ้านๆแบบง่ายๆของเรา เสิร์ฟพร้อมผักสดผักลวกค่ะเพื่อนๆ สีสันน่าทานมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากนะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะ ได้เวลาลงมือทานแล้วค่ะ มามาค่ะพี่น้อง มาคำแรกแหกหมานกับพี่ตุ๊กเด้อค่ะ แซ่บๆค่ะ อร่อยสุดๆเลยค่ะทุกคน เอาละค่ะ เพื่อจะให้มันได้รสชาติแบบบ้านๆ เราก็เอาแตงตักลงไปในน้ำพริกเลยนะคะ จิ้มลงไปน้ำพริกเลยค่ะพี่น้อง ตุยขึ้นมาค่ะ อร่อยเด็ดเลยค่ะ แซ่บถึงใจแน่นอนค่ะทุกคน ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ เพื่อนๆก็ลองทำทานดูนะคะ ทำง่ายๆ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากค่ะเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆการกดติดตามนะคะเพื่อนๆ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ